สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เหนียงและนางงามสิพาทุกคนไปเลาะเด้อจ้า เบิ่งหน้าคนสิไปเลาะ ตื่นรึยังหั้นน่ะ สงสัยง่วงนอนจ้า ตื่นแต่เช้าโพด
มาแต่เช้าโพดจ้ะ ของเขาบ่ทันได้เปิด พู้น นางงามกับย่าเขาไปฮอดไกลล่ะ มาตอนนี้เก้าโมงเช้าจ้ะ พากันออกมาย่างก็เลยมาแวะ อันนี้มินิมาร์ท แต่ว่าร้านเสริมสวยเปิดแล้วเดะจ้ะ ปิดหมด มื้อนี้วันเสาร์ เอาชุดกันหนาวสาว สะ อ๋อ ชุดมือสองจ้ะ โอ้ย นี่ดอกไม้ ใกล้ฮอดฮาโลวีนแล้วเนาะจ้ะ บักอึเขาก็เอาออกมาล่ะ เทศกาลเขา เบิ่ง สาหร่ายบ่นี่ อันหญ้าไหมจ้ะ เพิ่นเอามาประดับ ไปฮอดพู้นล่ะ ลมลมจ้ะมื้อนี้ นี่ร้านขายยา เราสิไปร้าน ร้านแขกจ้ะ เขาขายของคือของเอเชียบ้านเราเลย สิพากันย่างไปเบิ่งว่ามีของหยังบ่ มีบักพริก มีบักเขือบ่ ปิดนะ เอ้า บ่ทันได้เปิดจ้ะ จั่งค่อยย่างมาใหม่ ตอนนี้เราสิพาทุกคนย่างไปทะเลเด้อจ้ะ ทะเลน้ำจืด <laughs> มันเป็นทะเลสาบของฝรั่ง ถ้าช่วงหิมะมันก็สิเป็นน้ำแข็งหมดเลยเดะ ยังเคยไปย่างอยู่ เขาก็สิเล่นเจ็ตสกีบ่ เขาเอิ้นเจ็ตสกีบ่คะ เบิ่งทางลงไหม ที่จริงทางทางปกติมันมีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าถ้าอยากมาทางที่ <laughs> มันบ่ปกติอะแหม เบิ่งบ้านหลังนี้ใหญ่ใหญ่ ดูเรื่องนั้นกะ <laughs> ลงน้ำด้วยว่ะ โอ้ใบไม้มันหล่นไหมจ้ะเบิ่ง สีงามงาม เห็นบ่เนียงบอกแล้วว่าคันดอกไม้กลายเป็นสีส้มสีแดง <laughs> มันก็สิหล่น <laughs> นี่ทะเลสาบเอาไว้หิมะตกหลายๆมันก็เป็นน้ำแข็งเดี๋ยวเนียงสิพามาเบิ่งจ้ะ จ้า มีเรือนำเด้ นี่เป็นเมืองที่หมู่เฮาอยู่เด้อจ้า เมือง เมืองนูราโอรบูแลนด์จ้ะ ประเทศสวีเดน เป็นเมืองโบราณจ้าคันช่วงหน้าร้อนคนมาเที่ยวหลายหลาย มีไอติมนำเขาค่ะหน้าร้อนมีไอติม บ้านหลังนี้มีอายุร้อยกว่าปีแล้วเดะจ้ะ อยู่ติดทะเลเลย
ใสว่า ปกติเป็ดอยู่นี่อ๋อเรือเขาเอาขึ้นไปหมดแล้วนี่หว่า
เราชมวิวนะเวลาชมวิวนะ เอ๊ะเขาชมวิว เขาชมวิวอยู่ เอ๊ะ ชมวิวนะนะ โอ้ยอยากเห็นน้ำ นะ อู้น้ำ อยากเล่นบ่ ถ้าหน้าร้อนนี่เรือจอดเต็มเลยจ้ะ อันนี้มันใกล้หน้ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเขาก็เอาเรือขึ้นจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็นน้ำแข็ง นี่เป็นร้านไอติมจ้า แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้ว ไปรอปีหน้าสิพามากินเด้อ ป๊าดคือโก้แท้เนาะผู้สาวแหม อีหล่าคือโก้แท้ เอ๋ เอ๋
ทุกคนจ๋า เหนียงสิพาทุกคนย่างขึ้นไปร้านค้าจ้า เป็นร้านขายของสดของแห้งของเหมือนมินิมาร์ทจ้า แต่ว่าเป็นของร้านคนแขกจ้า ของเพิ่นหลายหลาย ผักผลไม้เพิ่นราคาสิถูกกว่าร้านมินิมาร์ทของฝรั่งจ้า ตรงนี้เป็นอาหารแช่แข็งจ้า มีกุ้ง มีปลา มีไก่จ้า แล้วก็มีแกะ มีแพะเนาะ หมูบ่มีจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่กินหมู เพิ่นก็บ่เอามาขายจ้า ของเพิ่นหลายหลาย เบิ่งปลาตัวนี้แหม ใหญ่ใหญ่จักปลาอิหยังเหนียงบ่เคยเห็นแหมจ้า แต่ว่าเหนียงบ่ได้เอาดอก เหนียงว่ามันใหญ่โพด เหนียงบ่กล้ากิน <laughs> บ่แม่นบ่กล้ากินดอก บ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังกิน มันใหญ่โพดแหมจ้า ไก่ถุงนี่สองกิโล น้าสาวเลาว่าเลาสิซื้อ แต่เลาคิดไปคิดมา โอ๊ย บ่เอาดอก บ่ได้ขับรถมา ขี้คร้านถือ มันก็ไกลอยู่เดะจากบ้าน จากนี่ไปบ้านประมาณย่างเอาสิบห้านาทีจ้า เลาขี้คร้านถือ มันหนาวนำ มันเย็นมือเนาะจ้า มาม่าก็มีเด้อจ้า มีทุกรสชาติเลย อยากได้รสใดก็เลือกเอาเลยจ้า หยังก็ต้มยำกุ้งพู้นแหล้วมันแซ่บเนาะ ซอสก็มีจ้า ซอสของไทยเลยเด้นั่นน่ะ เบิ่งมีซุอย่างเลย คันอยากได้หยังบอกเพิ่นจ้า เพิ่นเอามาลงให้เลย แต่หน่อไม้ก็ยังมี เบิ่งติล่ะ ผู้ใดเป็นไปบอกเลาให้เอาหน่อไม้มาขาย ดีขนาดเลย เครื่องปรุงมีซุอย่างเลยจ้า บ่แม่นสิว่าแต่ของไทย ของแขกก็หลายหลายจ้า บักแตงกวานี่แซ่บแซ่บ เหนียงละมักมัก โซนนี้สิเป็นโซนผักและผลไม้จ้า ผักผลไม้เพิ่นก็สิเอามาลงทุกอาทิตย์เลยจ้า อาทิตย์ละหนึ่งเทื่อถึงสองเทื่อ แต่ว่าเหนียงมาบ่เคยถูกมื้อ มื้อใดที่มีบักถั่ว บักเขือ บักพริกสด เหนียงบ่ได้มาจ้า แต่ว่ามาก็บ่เคยทันเขา เขายกลังไปเลยแหมจ้า ก็เหลือแต่แนวที่เราบ่อยากได้ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า เรามาช้าเนาะ อันนี้เป็นบักเขียบ นี่บักพริกมีอยู่จ้า แต่ว่าเหนียงอยากได้พริกสด สีแดงแหม บ่อยากได้พริกเขียว นางงามเริ่มงอแงแล้วจ้า เพราะว่าเพิ่นหิวข้าวแล้วก็ง่วงนอนนำเนาะ ก็เลยพากันออกมาท่าข้างนอกสิพากันกลับบ้านแล้ว เบิ่งคนง่วงนอน ตาเพิ่นละเยิ้มเยิ้ม ไปย่างแต่เช้าเนาะจ้า เพิ่นก็เลยง่วงนอน ทั้งง่วงนอนทั้งหิวข้าว เออ นอนซะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากท่าแล้ว ค่อยตื่นมากินเนาะจ้า ระหว่างทางกลับบ้านน้าสาวก็ขึ้นไปถ่ายรูปอยู่เทิงโพนน้อยจ้า เพิ่นถ่ายไปฝากคนทางบ้านจ้า แวะเอาบรรยากาศงามงามไปฝากคนทางบ้านคือกันเนาะ กลับบ้านเราสิไปเฮ็ดกับข้าวเด้อบาดนี้ เราก็ได้เมนูออกมาคือ ผัดหมี่จ้า เราสิกินกับตำบักแตง ที่จริงเราก็อยากกินตำบักหุ่งอยู่จ้า แต่ว่าบักหุ่งแพงแพง กินตำบักแตงไปก่อนเนาะ ผัดหมี่ก็ใส่ทุกอย่างในครัวที่มีล่ะจ้า ซอสฝาเขียว ซอสหอย ซีอิ๊วดำ น้ำตาล บ่ใส่แต่ผงนัวจ้า เราเน้นรสดี แต่ว่าเลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเดะน้าสาว number one เลยจ้า มาอยู่เมืองนอกก็ได้เพิ่นล่ะจ้าเฮ็ดกับข้าวสู่กิน เหนียงแม่ลูกอ่อนเนาะ บ่มีเวลาเฮ็ด เลาก็ได้แนวกินแซ่บแซ่บเลาก็เอิ้นมากินจ้า เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน ย่างสองนาทีก็ฮอดแล้ว บ่เอิ้นก็สิมาจ้า มาจอบแต่เรื่อยแหละ มาหาจอบกินข้าวเลาจ้า บ่ให้เข้าก็สิเปิดกุญแจเข้ามาเลย เพราะว่ามีกุญแจอยู่แหม อื้อ เสร็จแล้วผัดหมี่สูตรคุณยาย ถ้าเบิ่งเลาโรยผักแหม เลามีผักอยู่ส่ำนี้ เลาบอกว่ามีอยู่ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้จ้า เลากินผัดหมี่ เราบ่ได้กินต้นหอม นี่ตำบักหุ่งเลาแซ่บแซ่บ ผัดหมี่ แล้วก็มีผักนอกจ้า
เด้อจ้า มื้อนี้ได้ผัดหมี่สูตร สูตรมั่วๆจ้า ตำบักแตงกินไปหลายแล้ว ปลา ผักอิหยังนี่ ผักนอกจ้า สั่งมาแต่ร้าน สั่งมาแต่สวนคนไทยอยู่สวีเดน อันนี้แซ่บแซ่บจ้า นี่แหม แคบหมู
แพงแพง
แพงนำ รสชาติคือบ้านเราเลยจ้ะ ซองหนึ่งเกือบร้อยบาท แต่มันแซ่บจ้ะ โดนโดนซื้อกินได้อยู่ <laughs>